บักใหญ่ เกินไปเนาะ ดังไฟเฮ็ดกินให้สร้างตอนนี้เวลาอยู่ที่ สามโมงนะพี่น้องเอ้ยสร้างท่านกินข้าวว้าย นี่สร้างพี่น้องเอ้ยเนาะตัวนี้
โดยขอบใจ
โดยนี่ให้สร้างโลนึง
โดย
ซื้อสองโลมา พี่น้องเอ้ยเนาะ แกงใส่ผักใส่หญ้าก็ดีแน่นึง
หายกันเลย
สร้างหิวสร้างหิว
ค่ะ เบาตุนค่ะมัน
อิหยัง ขาบ่โอ้เลย
จังได
แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บ
เครื่องบ่ครบอ่าโตปัดมาเบิ่งนี่บ่บ่สูงพี่น้องเบิ่งเบิ่งนี่ นี่ เห็นหลังคา บ่โต บักใหญ่ เกินไปเนาะ โอ้ยสาลีกับน้องหาน บ่าวนงซื้อซี้นหมูสองโลพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่า ถุงหนึ่งนี่แบ่งให้น้องสาลีเด้ออันนี้ ถุงหนึ่งนี่ให้สร้างพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ให้น้องสาลีไปเฮ็ดกินกับ พ่อกับแม่กับแม่กับแม่เฒ่าพ่อเฒ่า เพิ่นเป็นบ่น้อง พอแล้ว ดัง นี่ก็ได้แล้ววาบวาบเลย ลุกแล้วลุกแล้ว พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า อ่า ดังไฟเฮ็ดกินให้สร้างตอนนี้เวลาอยู่ที่ สามโมงนะพี่น้องเอ้ยสร้างท่านกินข้าวว้าย บ่าวนงมาสาขอโทษขออภัย อ่านี่ สาลี ซี้นหมูตัวนี้เอาไว้ให้เจ้าเด้อตัวนี้
โดยขอบใจนะบ่าว
โลนึง โดย
โดย
ไว้กิน
โดย
นั่น ตะแลงแหละกินกับพ่อเฒ่าแม่เฒ่า เอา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 นี่นี่เฮ็ดกินให้สร้างพี่น้องเนาะตัวนี้
โดยขอบใจ
โดยนี่ให้สร้างโลนึง
โดย
ซื้อสองโลมา พี่น้องเนาะ เอา กราบทักทาย สวัสดี เอฟ ซี ก่อนโดย
โดยสบายดีนะบ่าวอนงค์โดยสบายดีผู้ใหญ่ใจบุญและ เอฟ ซี ทุกท่านหรือว่าอยู่ในลาวและไทยและต่างประเทศก็ขอสวัสดีสบายดีเด้อเบิดสุขูสุคน
โดยกินแล้วบ่ข้าวจ้ะ
โดย ยังกำลังสิมากินนำแม่แต่ว่า
บ่
ได้ยินเสียงรถน้าบ่าวเลยแล่นมาอีก
สามโมงบ่ทันกินข้าว
อยู่นำสร้างอยู่นี่
สร้างก็บ่ทันกินข้าว
โดย
รอท่าบ่าวนงพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ขอโทษเด้อ
โดย บ่เป็นหยังดอกนะบ่าว
มาซะ
สร้างก็กินสวยแน่เขาเลย
เอ้ยเนาะไปซื้อปอก
โดย
นั่นเฮือนน้องเดิมนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็แวะ หาน้องเดิม ก็เลยแวะไปหาสาวนะ
โดย
อีกเลยว่าสวยบัดนี้พี่น้องเนาะออกมากินข้าวอยู่บ่าวอนงกะสิบสองโมงนี่กินข้าวอยู่เฮือนอ้ายเขาเตียงเพิ่นกินอยู่หั่นเรียบร้อยแล้วจึงมาแหละพี่น้องไปกินข้าวเฮือนอ้ายแล้วจึงไปหาอีนะแม่นนะเด้สาวนะเพิ่นพี่น้องเนาะแล้วก็จะไปหาไปหาซื้อปอกห้องน้ำน้องเดิมอีกแวะทหารจึงมาหาน้องเดิมแวะจากน้องเดิมจึงมาหาน้องสาลีพี่น้องเนาะก็เลยว่า
โดย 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 <chuckles> โดย โดย
ผู้ดีคำพี่น้องเลยเนาะ
โดย
โดยไปไปเป่ามาเรื่องเลยครับกองให้อายเด้อ่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้สร้างแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะเฮาต้องรับผิดชอบนะมาสวยเด้เออกราบทักทายสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมืดสู่สุคนไม่ว่าจะเป็น
เช็ดกิน โดย
เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศและผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่อง YouTube บ่าวอนงคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอนงคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าตัวกะพากในเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าซองรักบ่าวอนงก็บ่ได้ลงแล้วพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาหลายว่าเป็นหยังบ่าวอนงคือบ่ลงซองรักเนาะเพราะว่ามีปัญหาพี่น้องเนาะซองรักบ่าวนงเวียลงแต่สองสามห้องแหละพี่น้องเอ้ยเนาะจะเป็นซองลากเลยแหละสองสามห้องเลยเนาะกับพากในเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะฝากติดตามแน่แล้วก็ให้กำลังใจบ่าวนงและทีมงานเล่าไต่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะไปบ่ได้ห่างพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ทางสร้างเพิ่นก่อนปิ้งนี่แหละซี้นหมู
โดย
อ่าละมักปิ้งบ่ใส่แหละเบิ่งทำไอ้แดงก่อน
บ่ยากแหละ อันพ่อแดงแนวใดก็ได้
แนวใดก็ได้บ่
โดย
แนวใดก็ได้ก็ปิ้งเอาบัดนี้
<chuckles>
เอออ้ายสิปิ้งให้กินโอ้บ่มีทานพี่น้องเอ้ยเนาะแหน่บาดสลีไปไสเอาใหม่บ่ตั้งก็กอกแกกอะไรอยู่พุ่นมาแห้งอยู่บ่ใหม่เด้อหึ
แห้งอยู่ เมื่อกี้ยังใส่แนวนี้
ฝนตกนี่อบเอาบ่มันไวแน่สลีไปเองยากแน่อบเลยนะแน่พี่น้อยน้ำหมดแล้วบ่จักสลี
ยัง มีแต่ตกเดียว
มัด
ยันบ่
เออ
เอาออก
เคียงเอาเด้เคียงเด้มีเคียงบ่
บ่มีเคียง เคียงเอามือแต่พู้น
ตัดเอาบ่ตัดเอาบ่เคียงสิไปนึ่งบ่นี่
บ่เอาออกน้ำ
น้ำยังนั่น
น้ำตัวเขา
หม้อน้อยนี่บ่หม้อกะบ่หม้อน้อยนี่บ่
น้อย
เออตัวนี้บ่หม้อกะโอ้
โดย ตัวเดียว
โอ้สไลด์ก็บ่มีบ่จักสา
ของพวกน้องก็เบิดล่ะ
ฮะ
พวกน้อง น้องก็เบิดแล้วใช้เบิด
สไลด์เหรอ
โดย บ่ได้เอามานี่
อืมสิเฮ็ดอบให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย มื้อนี้เป็นเซฟ เป็นเซฟให้ตั้งสร้างเพิ่นก่อน
ให้สร้างกิน
เอ้ยสร้างใส่ใส่เลยสิ โอเค สีหมู โอ้ หลายโพดเลย เอาล้างเลยเบิ่งตัวนี้ สี บ่แม่นกระโตกแล้วบ่จักนี่สวยเข่าบ่
ช่วยเขา
กระโตกสวยเข่าตัวนี้บ่
โดย <laughs>
พี่น้อง กระตาสวยเข่าก็คือซ้ำนี่แหละ
มีทางเลือกแล้วบ่เอา
มีดเด้กะลี่
โดย
โอ้ยเห็ดเผาได้อพี่น้องหิวเขาล่ะ โอ้ยหนังสือ คือว่าหมู หมูนี่มีหนังสือบ่
ทอดนี่ก็สุกไว
หึ
ทอด
ถอดเอา อบกะสุกไว้นะเขาเดียว
แบบใดก็สุก สุกได้แหละ
อบกะเขาเดียวน่าจึงกินแซ่บแน่
มีเสื้อละสร้างปะ ฮะ
เอามีดมาแน่ คนมาหรือเปล่า ฝนตกบ่ โอเค มีบ่สลี
มี
มา
ว่าล่าง
บ่ทันด่างบ่
โดยเอานะ <laughs> เสร็จละ
อ่าละละอันใดก็มี ล้างหัวดามเลยเด้อ
โดย
อืม
มันทันไป พอดี
พี่ โอเคไหม เอ่อ มีแต่สีหนูได้พี่น้องเลย โลหนึ่งเก้าสิบพันกีบ นะโลหนึ่งโลละแสนสีน กันว่าติดกระดูกโลละเก้าสิบโอ้เข่าเด้อฝาเรา อย่าประมาทได้ นอสลี
โดย
อืม ตำไหมตำเพชร โอเค โอ้ อ่ะล้างเด้อ
มักเผ็ดเด้ หิว
หมักพริก
นี่ทองดำ
คิดว่า
โอ้สาวเจียวมากวะสบายดีเด้อ
โดยสบายดีบ่าวอนงบ่าวตูนเด้อสบายดีทาง
โด ย
เอฟ ซี แหละ ทางไทยทางลาวหรือว่าต่างประเทศแล้วก็สวัสดีสบายดีเด้อและทางผู้ใหญ่ใจบุญเด้อ
โดย
อ๋อ
พี่น้องเอ๋ยเนาะ
แฮนเนาะ
เออ เฮ็ดกินก่อนเด้อ
โดยสิเฮ็ดแนวใด
เฮ็ดอบให้เพิ่น
อบ
เฮ็ดอบโหลดมันไว้แน่พี่น้องเอ๋ยเนาะ สร้างหิวเขาเลยสี่โมงเลย
ตอนกูปังให้กอกกุกละสิ
อืม มันยังกูปังกูปง
โอ้ย
เพราะว่าเพราะว่าคนที่ลงตำมักเผ็ด
อืม กูปังกูปง ขากนอกภาษา หัวสิงไข่มีบ่
นี่
นี่เด้
ควรจะใช้ สร้างใดเอามาแต่บ้าน
ครบ
เออ
สั่งเด็พอแดงมาทางนี้ครบผักบุ้ง
ครบหมดเนาะ
สลีขอกเขาตำอีหยัง
โดย นี่เด้
นี่เด้เขาบ่ได้ว่าซากเขาว่าคอกนี่เขาตำอีหยังคือว่าเปือน
อืม
สร้างตำ
เขาตำมักเผ็ดบ่
โดย สร้างตำบ่ฮู้คือกันว่าตำหยัง
ล้างล้างล้าง
อืม
สร้างแล้วบ่ทันได้กินข้าว
ยัง ขนาดข้อยก็ยังทันกิน
อ้าวแล้วน้องสลีบ่ได้เฮ็ดกินให้สร้าง
บ่นึ่งข้าว
บ่มีแนวกิน
โดย คิดว่ากินแล้วนึ่งข้าวแล้วก็
แม่ก็เพิ่งก็มาฮอดแล้วก็มาเฮ็ดกินให้สร้าง
ว่าสิเมื่อกินนำแม่แต่ว่า น้าบ่าวเตียงมาเลยมา มาอีก
อืม ปกติแหละ
ยานฝนเขาฝนตกนะบ่มีเถียง
อืม
บ่ยาก <laughs>
อืม
ใส่ทงเทียมให้
บ่ยากเฮ็ดเลย
อืม
ถ่ายทีมงานมาเฮ็ดกิน
ทีมงานทาทานาบาว <laughs>
หายากเด้ ตัวนี้มันผิดอายเด้อายก็ต้อง รับผิดชอบเด้อ มาสาเด้
ก็คิด คอยเมื่อหาแม่คิดว่าสร้างกินคือกัน มาบ่กิน
อืม เพราะว่าบ่าวน้องว่า เพิ่นให้ซื้อของกินแหน่เพิ่นน่ะด้นแล้วบ่ได้กินซี้น ก็เลยซื้อให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะซี้นหมู เงินทางพ่อเพิ่นนั่นแหละ เงินค้ำกะ ทางพ่อเพิ่น ฝากเพิ่นนะซื้อให้กิน
แซ่บ ให้แล้วก็ เขาปี
อืม
จำกันเลยห้อง
สรีก็เป็นบ่เฮ็ดอบ เป็นบ่
บ่ฮู้
บ่ฮู้
โดย
ยังบ่ทันเป็น
บ่เคยอบโดย
เบิ่งเด้อ เบิ่งนะบ่าวเฮ็ดเด้อ
โดย
แล้วก็ไปเฮ็ดลองเบิ่งให้พ่อเฒ่ากิน เอาว่าได้ซี้นเฮ็ดให้ได้กิน
ต้ม
มีแต่ต้ม
โดยต้มแล้วก็ปิ้ง
ต้มแล้วก็ปิ้ง
โดย
มีแต่เท่านั้น
โดย
โอ้อบนี่ยังบ่ทันเคยเฮ็ดบ่
คันบางทีก็มีพ่อเฒ่ากับแม่เฮ็ด
โอ้ อบซี้นหมูพี่น้อยเนาะหรือว่าคั่วแหละ
เด้โดย
นิดนึงก็ เพราะมัน ตัวนี้สิได้กินไวแน่ปิ้งก็ยากแน่ แกงใส่ผักใส่หญ้าก็ดีแน่นึง
หายกันเลย
บ่มีเคียงเนาะ
โดย
บ่มี
สร้างแดงเพิ่นบ่เฮ็ดเคียงนะจักก็มีอยู่ แอดแอดแอด ปาดข้าวเดียวเนาะ
โดย
อันนี้ก็ไล่ไปเลยเลยพี่น้อย อืม
มื้อนี้บ่
หวาดเสียวมืออีหลีพี่น้อง
บ่ได้ตก
หวาดเสียว ไม่ก็ดังเลยกัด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 อืมอืมมาเลยผล
ตอนเช้าอีก
หมดคืนและทางนั้น
มืดขึ้น
หมดและทางนั้นทางสวน
มื่นบ่
คนมา
มืด บ่ได้ยินปานใด
เสร็จกระทะเล็ก
กระทะห่างอันนี้ฮะบ่มีเคียงเด้ห่างแม่นบ่
โดย
อืมก็สิพอแล้ว
จะไว้ตัวนี้
น่าจะพอมั้งเนาะ
พอ
เอาเอาไว้เอาไว้ใส่ถุงใส่ถุงไว้ให้เพิ่นยังไงเนาะโอ้ใส่เกลือเป็นนัวติใส่แล้วบ่มานี่มา
เห็นแล้วบ่
ตำบ่ใส่เกลือเป็นนัวก็บ่ได้จักเทื่อได้อ
<laughs>
เออโอ้ผักเทียมมาหลายเนาะสุดหอม
แม่ หอมเลย
อืม
ใส่เกลือใส่ปลาแดกเลยนะ
อืมมาทางพี่
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลายอืม
ใส่น้อยแซ่บน้อย
ล้างตาเด้อสาลีไห้เลยไห้แบบอกหักนำหมักเพชรบ่ได้เด้อ
<laughs>
โอ้สิบ่เผ็ดบ่
บ่เผ็ดดอก
เท่าใดใส่
กินแนวนี้เผ็ดล่ะคัก
นั่นได้กระเพาะจ้ะ
<laughs>
แต่ยันยังจ้ะ
สร้างมักกิน
อืมสาลีเขาว่าย้อนยังกระเพาะขึ้นพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
ตำเจียวกินมะม่วง
กิน กินรสจัดโพดอืมสร้างหิวเลยใส่บ่วงบ่วงเรา
บอก
โอ้บ่วงก็ได้
<laughs> ครับ
คือบ่ล้างแน่นี่เอาล้างแน่
สวย
บะหมี่ตัวซอยเขาสวยสวยพอ
สวยเขากับป้าเป็นปีเลยบ่
เมื่อกี้นะ <laughs> มันติด
เขาเต้น
โหดเนาะน้องสาลีเนาะ
บ่ขูดบ่ขูดเลยเนาะ
น้องจะมีการสวยเขาเลย
โอ้ เออจะไหนล้างเด้อ
โดย
ไป
เก็บออก
ปึ๊บ ใส่หัวสิไข่เด้
พุ่น เอาเย็บละ <laughs>
ไปเอาไว้เอากับกับขาเลยเด้อ
โดย
เออ
โอ้
สางหิวสางหิว
ขา เบาตุนขามัน
เอียง ขาบ่โอ้ เพื่อไปปลูกยังมีหากอยู่นี่ นี่ ยามนี้มันเกิดไวได้
เกิดไว้ปะ
เกิดไว้เพิ่นเอาตัวนั้น เอาตัวอ่อนๆ
อืม
บ่ตัวนี้
สางหิวแห้ง
กินได้เลยแม่
ตัวที่สี่นี่ เอาไปจุ่มใส่น้ำมันบ่ตาย
ดีเลยป่ะ กินได้เลย
ใส่ได้หลายเทื่อหลายมื้อ
อืม
โอ้ยเสร็จกู
บ่ใส่น้ำมันบ่
บ่ใส่ดอกมีน้ำมันเลยนะ
มันจะบ่คิด
มีเด้
โอ้มีน้ำมันในตัวมันเนาะ
น่าเบา
หมูเลย ด้วย เอาจากสี่อัน อ่า สี่หัวเด้อ
สี่หัว
อ่า ใบขูดบ่มีเนาะ
สิบกระทะเหล็ก
บ่มี
บวงสวยเขา
มันกระดาษมาจากมา ล้างบ่ล้างมาเบิ่ง มันแสบนะ วางมือเด้อซาลี่
โดย
คอยคอยคอย อันตรายเลยเว้ย ในเรื่องพี่น้อย บวง เดี๋ยว ในเรื่องนะไอ้แดงเห็น บวงเพิ่นเลย
บ่วงธรรมชาติ
อืม
บ่ยาก
ตอนก็บักใหญ่ๆโลดตอนกัน ธรรมศาสตร์ซะดี
เรียบร้อย
เรียบร้อยมาล้างมือเลย โอเค ความบ่จักใส่มีน
แม่
โกรโกโกรแม่นบ่โกรบ่
โดย
ฮะ
ก็
เฮาก็
อาโกะบ่
โดย
<laughs> พี่น้องเอ้ยเริ่มเป็นนี่เด้ โกรโกรโกโก
อาก็
อาโกะ ใส่อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย เนี่ยแซ่บแก้ข้าว สมุนไพรพร้อม เออ นี่ พอแล้ว
นี่
มันสิไหม้แล้วปะจ๊ะ อืม บ่ไหม้ดอกเนาะน้ำมันหมู อืม ใส่ข่าพร้อม ข่าอ่อนอีก นะบ่ไหวแล้ว
ตัวนี้อัน
ทอด อ่ะบ่ไหวแล้ว บ่มีเนื้อซอยพี่น้องเอ้ย หอมเปรย์เด้ สลีล้างเด้อ ใส่มันหอมเลย จบแน่
เนาะ
ผักหอมจีนบัดบัด
บัตรบ่
บัด
โอ้บัตร
หอมหอมหอมอีหยังแหละบ่าวอนงเว้า
หอมเปรย์
หอมเปรย์สลีบ่ฮู้
โอ้บ่ฮู้
สาก
ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายใส่หลายมันจังนัว สั่งแดง อ้าวพอ พอจะบอกเกลือเป็นนัว
หอม
ซิมจากสิบเถื่อซิมนี่หมดได้พี่น้องเอ้ย จักนาทีเลย เบา พอแล้ว อ่าสต็อปก่อนพี่น้องเอ้ย ใส่หัวหอมพี่น้องเอ้ย หอมนี่ ตามสูตร สูตรบ่มีในตำรา แต่ว่าเราเฮ็ดมันมันแซ่บ โอเคพี่น้องเอ้ยกำลังพอดีเสร็จสิ้นอ่า
โอ้ สากทุกมุมทุกแจเลย
ซิมซิมซิมยกโป้บ่คันบ่ใส่ใส่เกลือไปนัว
ใช่เลย น้องสลีเอาไปรถทำมาอันนั้นอยู่กับทงยาง
บ่รสอีก
หลัง เดี๋ยวเลย
จังได๋
แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บ
เครื่องบ่ครบ บ่มีส้ม ไม่มีส้ม อบ
ใส่ส้มมะม่วงหมดแหล้ว
อบพอได้ได้หมดพี่น้องเอ้ย เอ้ย หิวข้าวแล้ว สามโมง ฮ่าเจ้าพอดีแล้วเนาะ ยังนิดเดียวไอ้แดง นี่จักแผ่นเบิ่ง
ยังหกแผ่นเจ็ดแผ่นเออ มานั่นแหละ
เจ็ดแผ่นใกล้ครึ่งเลยเด้ เป็นยังไงเนาะทางนาก็แล้วเลย เบาเตียงบินโดนพุ่นพุ่นเออ เห็นแต่โต น้อยๆ โอ้ เบิ่งบ้านน้องสาลีโอ้โอ้ยบ่เห็นเลย
เปิดลมมาเบานะ อีจังเหรอ เนาะ เปิดลมมายัง มะลิ
เอา
ถึกบ่ซ้ำนี่เปิดลมมาลิงนี่ โอ้
ไปได้จ้างบ่ จ้างหนึ่งใส่บ่ อืม
ให้คอยพอดี
จับไปดิ
ด้วย
อืมหิวข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ เอิ้น เอฟ ซี กินหน่อยเด้อสาลี
ผู้ใหญ่ใจบุญ เอฟ ซี ทุกทุกคนมาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อ
มาเด้อ มื้อนี้กินกับสร้างอีก
โดย
มามา
โดย
มากินนำกัน
เส้นแสบเส้นแสบ
โอ้เผ็ดเนาะ
โดย เผ็ดอยู่หน่อยนึง บ่จักอบจักอบจักแกงนะ
มา
พอดี
พี่บ่
พอดีสดน้ำ
บ้านทุ่งว่าย
อืมเอาให้เพิ่นกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
มาตุน
เยอะบ่ กินไหม
มาแต่เช้า
หิวก็ไปกินหน่อยเด้อ อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เรียบร้อยไอ้แดง โอ้สบายดีเด้อ
โดยโดย
โดยสบายดีหอบ หอบค่ำพี่น้องเอ้ยเนาะ
จ้าจ้า
เรียบร้อยเนาะ
แม่น
โอ้ มุ่งตัวเบิ่งนี้ ก็สำเร็จ หลังจากกินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ พักผ่อนแล้วแล้วก็ลุยงานต่อ อ่าโตปัดมาเบิ่งนี่บ่บ่สูงพี่น้องเบิ่งเบิ่งนี่ นี่ เห็นว่าหลังคา อืม อ่าโต คือสิพ่ออยู่เนาะเล็กตะปู โอเคพี่น้องเนาะตอนเช้าเพิ่น หยุดหน่อยหนึงเพอว่าบ่พอเล็กตะปู เอาหนูซื้อมาว่านนี่หาถุงยังบ่พอมันเก่าถุงพุ่น พี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่เราสิ เคินว่า มีแต่เราสิ ตีตรง บ้านนี้พี่น้องเอ้ยเนาะใส่ตรงใส่หยังนี่แหละ นี่ ใส่ตรง อ่าตัว ตรงเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ พ่อไอ้ดอกตรงนี่เนาะ ไอ้แดง คือซ้ำนี่เนาะ ถึงตรงถึงนี่แหละ ถึงตรงถึงนั่นได้ลูกตั้งเลย
เก็บเอาน้ำมันนี่แหละมันยังอยู่แถวเพิ่น
น้ำมันนี่แหละยัดใส่
แม่น
ประหยัดช่วยกันแล้วหือบ่ไหวเด้
อ่าบ่มีงบกันเลย พี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้มันได้เฮาก็เฮ็ดใส่นั่นแหละ
ประหยัดซอยกันพี่น้องเอ้ย ฮะพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี้บ่าวน้องกาก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนึงกาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินทาง ให้สร้างเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ กะบ่เคยเฮ็ดดอก ให้ทางสร้างเพิ่นกินพี่น้องเอ้ยเนาะกะบ่าวน้องกะ มา เฮ็ดให้เพิ่นเพราะเพิ่นกะ คุมงานนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะช่วยเหลือซึ่งกันและกันพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี้บ่าวน้องกะขอขอบใจทาง เอฟ ซี ทุกท่านเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวน้องตลอดมาขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านและผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นดังสมปรารถนาความเจ็บอย่าสิได้ความไข้อยู่สมีขอให้หังให้มีขอให้ร่ำให้รวยเฮงๆปังๆตลอดศาสตร์ตลอดปีเด้ออย่าเจ็บอย่าจนพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีไปแล้วบ๊ายบายพี่น้องเนาะ